อ้าลาก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมันเริ่มหลุดนาวนาว
เออนั่นนั่นสินะ
นาวมันหลุดแล้วลากลากลากกลับมาเล่ามา
นั่นสินะพอมาเฟียพูดปุ๊บมองปั๊บเลยเออไอ้เหี้ยมันกันน้ำแข็งก่อน
เออเพราะมันเป็นธาตุน้ำแข็ง
แต่จากที่ตีเมื่อกี้มันไม่กันนะก็โดนน้ำแข็งเจ็บ
ก็โดนแต่เบาอยู่นะ
นะอาจจะว่าคือนะ
เออเอาเข้าไปแม่งเป็นหาโดดเฉยเลย
เฮ้ยมันติดรูมันติดรูมันติดรู
มันติดรู้แล้วมันติดรู้แล้วอันรู้เลย
เฮ้ยอัดรูอัดรูอัดรู อัดรูอัดรูเอ๊ะ
โอ๊ย
บามาลาอีคุโยเอ๋
ติดรูติดรูติดรู
เอ๊ะ
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ๋
อย่าอย่าโดนรับรูระเบิดตายวะ
<laughs> เอ๋
เอ๊ะไปไหนแล้ว
มะนาวโดนแล้ว
เอามันออกรูมันออกรู
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 ไปไกลแล้วอ่ะ
มันอยู่ไหนของมันอ่ะ
อยู่อยู่เนี่ยอยู่ไหน
มันไปอยู่หลังนู้น
อ๋อเห็นละ
กลับมานะอีดอก
กลับมานะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่ไงกลับมาแล้ว
เอ๋บามาลาอีคุโย
แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งแล้วแข็งแข็ง
บามาลา
ไปไหนแล้ว
อีคุโย
แข็งอันติเอออิสปะปะอิฮุโย
อีคุโยแล้ว
อืมพี่โย
โอ
อื้ม
ย
เฮ้ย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 
โอ้ยบา บาร่าแตกค่ะ
แข็งน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งค่ะ
โอ๊ย
อ๋อ
โอ้เทไฟแตก
โอ้ โอ้ มันจะอิสปะปะอิฮุโย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
มาไม่ทันค่ะ
วิญญาณผมกำลังเป็นผีวิญญาณโอ้ย
โอเค
รีบมาค่ะ
อ่ะเออ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มาเติมแล้ว
มาเติมมาเติม
เฮ้ยระเบิดข้างหลัง
เฮ้ยนั่นมันระเบิดดิ
หลบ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 แดดหลบแดด
แช่ แช่ต่อเนื่อง
อุ้ย
แดดระเบิดระเบิดแดดต่อเนื่องแดดต่อเนื่อง
ระเบิดระเบิด
โอ้ย
ไม่แต่ไม่น่าหมด
วงค่ะ
ไป
วง
เรียบร้อยกูตาย
โอ้ย
ผมต้องเข้าไปช่วยแทง
ทุกคนอยู่ก่อนทุกคน
โอเคคิวคิวค่ะคิวมะนาว
อยู่ไหนมัน
มามาไล่
ไปวะ
อยู่ไหน
โอ้
มะนาวตาย
อติโดนนะอิสปะปะอิพิโย
โอเค โอ้ใช่
โอ้ไปโดนด้วยไอ้เหี้ยมันแดดหลบมันแดดหลบ
ไปไหนแล้ว
อยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐาน
แอะ พี่อู
ไปไหนแล้วโอเคอยู่นี่เฮ้ยระเบิด
พี่อู พี่อูตีแช่กับผม
อัดรูอัดรูอัดรู
พี่อูพี่อูตีน้ำกับผมผมเตรียมแข็งพี่อูตีน้ำ
โอ้ตีดาวครับตีดาว
ไป ระเบิด
ตีดาวครับ
น้ำน้ำน้ำแข็ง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 ใสน้ำแข็งใสไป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 
ไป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 
กินไก่กินไก่กินไก่
ยืนเอาหน้าถูเลย
แข็งแข็งแข็งเมลแข็งเมลแข็งเมล
อืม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 แตก
โอ้โอ้โอ้ย
แข็งเมล
เจ็บไฟหายไปเมื่อกี้
เขียวเมียงเขียวแมงเข่งแมวเข่ง
เทียบไฟหายเลย
แข็ง
แมวเข่งแมว
เราเราไม่มีเมลว่าเรามีแต่แข็ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ เมลเรามีนี่ไงเนี่ยเทไฟมาเทไฟมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโอ้ย
แต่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 
โอ๊ยกูตาย
โอ้ทุกอย่างมันระบุมระลุมมาตุ้มมาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ได้มันอยู่ที่ฐานนะทุกคน
ผมผมผมตายแล้ว
เอาไปนะ
ไปละ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยระเบิดหรือเปล่า
ผมกำลังจะไป ผมกำลังจะไปอย่าเพิ่ง
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคไป
แป๊บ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าอย่า
ได้อยู่ได้
ไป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 
เพิ่งฆ่า
อยู่
ไประเบิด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 
ได้อยู่ได้อยู่บาบาร่าแตกค่ะ
อย่าเพิ่ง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 กำลังเป็นวิญญาณไป
วิ่งมาเร็ว วิ่งมาเดี๋ยวนี้
ทุกคน
บินแล้วก็บิน
ท่านพ่อมา ทุกคนท่านพ่อมาแล้ว
ฮะ
จริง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 
ว้า
ชิบหายแล้ว
อย่าตายนะ อย่าตายนะ
บาบาร่ามาเติมค่ะ
มาช่วยเขาไปต่อยเขาไปต่อยเขาไปต่อยแล้ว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 
เร็ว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 
อีกนิดเดียวอีกเดียวเย้
โอ้ได้แล้วอาชีเมนนี่ไง
โอ้ ไม่ได้อะไรมาเหมือนกันไม่รู้
ได้ไอ้ลิไลมา
ได้ซีเมนต์เหมือนกัน
ลีไล
ดีไล
คืออะไรแบบมาตี
อืม จะบ้าตาย
คือมันคืออะไรมันคือให้มาช่วยตีนี่สี่คนเหรอ
ใช่มาตัก
อ๋อเอาชนะตำนานท้องถิ่นลิไลครับ
ถูกต้อง
อืม สนุกดีนะ ฮิวหมูฮิวหมู
สนใจไปตีตัวเพื่อนเขา
ชื่นใจ
โอ๊ย
นั่งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
จังเลย
แย่จังรับฮิวไม่ได้
โอ้ย
อ๋อรับได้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 
ทำไมถึงรับได้เลยเนี่ย
ตัวเราไม่ได้
บวงบวงหมดพอดี
โถ่
อ๋อเหรอโอเคอ่า
ตกใจเลย
ไอไอไอยังไงเหลือเหลือเพื่อนเขาอีกคนนึง
อ่าต่อ เพื่อนเขาอยู่ไหนอ่ะ
เออนั่งอยู่ฝั่งนู้นอาจอาจจะตีสี่คนแล้วได้ achievement นะพี่
หรอไปสิไปสิไปหมด
เออไม่ไม่เคยตีสี่คนเลยตีปกติตีคนเดียว
ไปไปนำหน่อยครับนำหน่อย
นั่งอยู่ไหนนะเสาสองอัน
บางทีก็รู้แต่ทนไม่ไหว
จบตัวนี้ขอไปแล้ว เหนื่อย
อุ้ยกำลังมันเลยอ่ะ
ไม่เคยตีบอสสี่คนมาก่อนแล้วมันขนาดนี้
เอ้า มีคนเขาอัปเดต
อืม
Genshin อยู่ข้างๆฉันน่ะ
มีคนอยากตีบอสด้วย นี่ไงได้คนตีบอสแล้ว
เอิมจะบอกว่าอะไรนะปกติตัวบอสพวกนี้เลือดสามล้านพอแต่ถ้าเกิดเข้ามาครบสี่คนเลือดมันเพิ่มขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
อืม
<laughs> อืม
อืม
มัน
อ๋อ
มันเลย
โอเคไป
ทางนี้เหรอ
นี่ป่ะนี่ป่ะ
ไปไปตัวนั้นตัวนั้นนะโอ้
เนี่ยเนี่ย
เขากำลังนั่งเล่นเพลงเลยเอ๊ะเดี๋ยวขอผมขอไปนั่ง นี่แป๊บ
อ่ะเดี๋ยวได้
เอาเลยเอาเลย
นักศึกษาคลายฟังแล้วคนนี้ล่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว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 ผมนั่งนั่งนั่งเก้าอี้รอแป๊บหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยพอแป๊บ ถ่ายรูปนะคะสามสี่
สอง
ให้น้องพี่ขายให้
<laughs> เหมือนเราก็มีนั่งนะ
อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยอยู่ดีก็นั่งเฉย นะฟูนี่นะมานั่งมานั่ง
อ่ะทุกคน อ่ะมามามาอ่ะทุกคน
มา
ยิ้มนะหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยนั่งกันหมดเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้า
อุ๊ย
ได้ถ่ายรูปบ้างไหมเนี่ย ได้ถ่ายรูปปะเมื่อกี้โอ
ไม่ได้ถ่ายอะแต่ถ่ายวิดีโอไว้อะ
้ อ๋อโอเคโอ้มันมันขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนน่ะเอามันลงมา
เอาแล้วขึ้นได้ไงวะนะ
เลยเหล่าซีฟู้ดแสนอร่อย
เอามันลงมา ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมา
เอาเกิดอะไรขึ้น
เอาเอาเอาเอ
ลงยัง
เอลูกเอลูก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 ฟูรินะตีไม่โดนอ่ะพอดีมัน
โอเคอ่ะ
มันติดกล่อง
โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็น
โอ้
ไปฮิวไปก่อน
เออจุ่ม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 แปะเออ
อืม
ผมเพิ่งหิวเลือดมาเอง
มันไปไหนแล้ว
นู่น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 
อืม
โอ้ลูกลูกยิงให้โดนดิตัวนี้
อืม
อ่ะพี่โอผมก็เสกได้เหมือนกันไอ้แบบนั้นนะ
โอเค เยี่ยมเลยเต็ม
อ่ะ เออ เออจะว่าไปแล้วพี่เออไม่ไปตีหน่อยเหรอ
เออทำไมผมไม่เสกมาบ้างวะ
อุ๊ยอุ๊ย
พี่เหรอพี่พี่ขี้กลัว
อ๋อ
อุ๊ยมันออกไปข้างนอก
เฮ้ยมันมันกระเด็นรัวๆเลยเมื่อกี้โอ้
air strike โอ้ย
โอ้
โอ้ย
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่หลังหิน
โอ้ยเขาดีดนิ้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยมันจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า
แล้ว
เอ
ไม่ออกใช่ไหม
ทุกคนมานี่ก่อนทุกคนมานี่ก่อนทุกคนมานี่ก่อน เออเขาไปไหนวะเนี่ย
นู่นนู่นเขาอยู่นู่น
เฮ้ยอะไรอะ
มันปาสีลงพื้นนะ
เขาพ่นทางสี
เออป่าบัง
<laughs>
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 หนูคลีไม่ผิดจ้า
อ่าสแต็กหมดอ่ะเออเอ้ยแข็งแข็ง
อุ๊ย
โอ้ย
หน้าคว่ำไปแล้ว
ฉันเห็น ไลฟ์ลีมอง
โดนอัดหน้าอุ๊ยพรพระจันทร์นักแล้วตีสามเหรอ
อ๋อตีสามเอาพอพอไม่ทันรีเนาะ
ยัง เฮ้ยตีสามแล้วเหรอเฮ้ยเร็วจังวะแล้วยุ่งกับบอสนี่เป็นสิบนาทีเลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเออเออมันชะงักมันชะงักมันชะงักรัวๆมันชะงักรัวๆมันล้ม
โอเค
ได้เลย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 
มันล้ม ลุมกระตืบมัน
ลุมกระทืบมัน
โบคุโนะคาเมนี่
ไปไหนแล้ว
โอ้ผมแสนหนึ่ง
ไปไหนละเฮ้ยมัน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 ไกลแล้วมันไกลแล้วมัน
เออมันออกไปข้างนอกมันออกไปข้างนอกดันมันกลับมาดันมันกลับมา
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอามานี่
ดันดันมันกลับมาดันมันกลับมา
ครับ
อ้า
มานี่
อย่านะอย่านะ กลับมา
นี่ออกมา
กลับมา
อ่า
<chuckles> อันนี้นี่
วิ่งมามามา
ขอโทษด้วยผมไม่สามารถรับฮิวได้ไม่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
รับฮิวไม่ได้เออ
เออ หิวไม่ได้
รับฮิวไม่ได้โอ้พรดวงจันทร์สี่สิบวันมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนตัวเออจะตายแล้วเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ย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 วงเฮียนี่
เราวิ่งไปหมดเลย
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยใครใครล่วงใครล่วงกลับมากลับขึ้นมา
ยัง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 
มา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 ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ย้อย
บอกคุณอ่ะแบบนี้ใช่เลย มามาช่วยช่วยช่วยแปะมา
ยิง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 
โอเคดี
ลูกๆสู้ๆลูกๆสู้ๆ
เอาไปไหนแล้ว
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
อุ๊ย เอ้ย
มันมันช่วยตีกันอยู่
ไปแล้วโอ้ยป้า
<laughs>
เพราะมันขี่น้ำมันขี่น้ำมันโดนชะงักมันโดนชะงักมันโดนชะงัก มันแข็งมันกระโดดมันดิ้งมันเดี้ยวมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันโดนรัวๆเลย
โอ้ยพอตรงจังวันนี้
โอ้ยเอา
โฮลาโฮลา
ที่แกไหนโอ้ท่านี่ แปะน้ำแปะน้ำรัวๆปะโต้ลูกๆตี
ไปไหนแล้ววะ
มันเดี้ยวมัน
อยู่
โอ๊ย
เก็บ
ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังเสาอ่ะ
มันขี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
น้องครีกลับมาแล้ว
เออเออมันอยู่ไหน เออหิวเลือดก่อน
ลอยเหรอ?
ใช่ใช่มันลอย ไปไหนวะ
อ่ะผมผมยืนฮิวแป๊บ มาเลยทุกคนสู้ๆยืนฮิวให้ทุกคนอยู่เลือดเต็มกันยัง
อ่ะ
เลือดเต็มแล้วเปลี่ยนนะไปลูกๆตีค่ะ
โอ้ก็
แข็ง
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ยเฮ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 ้ยจะตายกันหมดอยังไม่ได้เฮ้ยเก็บฮิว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 
เลือดหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อ่ะ
ฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่
น้องขี้ระเบิดแล้ว
เย
โอ้ย
โอ้นี่ไงได้แล้ว achievement
้
เราไม่ได้
อ่าไม่ได้เหมือนกัน
<chuckles>
อ๋อทำกันไปแล้ว
แสดงว่าเราทำแล้ว
แต่ว่าเคยเคลียร์ไปแล้ว
เออ
ใช่
โอ้ขอบคุณนะ
นึกว่ามีแบบ อีเตเอกแบบตีสี่คนอะไรอย่างงี้
โอ้โห